พระนิพพานมีดินแดนอีกอันหนึ่งเป็นทิพย์ที่ละเอียดกว่าพรหมโลก อยู่ไกลจากพรหมโลกขั้นสูงสุดไม่นำไม่มากนัก ในแต่วัดโดยระยะของความเป็นทิพย์ และดินแดนอันนั้นท่านท่านผู้ใดไปแล้วต้องไม่กลับเวียนว่ายตายเกิดไม่วนไปวนมามีสภาพอยู่แน่นอน หมายความว่าเกิดในที่นั้นแล้วไม่มีการตายอีก สภาพของการเกิดไม่มีขันธ์ห้าอย่างมนุษย์ มีสภาพเป็นทิพย์อย่างเทวดาหรือพรหมแต่ว่าละเอียดกว่านั้นผ่องใสกว่านั้นสวยสดงดงามกว่านั้น มีความสุขอย่างเดียวไม่มีความทุกข์ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องนิดหนึ่งในอารมณ์ของจิตของท่านผู้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานไม่มี